สวัสดีทุกท่านผมก็มาโหลดคลิปที่น้องเลย โนน เพิ่นก็กำลังทำความสะอาดอยู่อ้อได้คาดมาใหม่แล้วแก้วเลยเนาะ เออ เพิ่นทำคาดใหม่นะพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ขุดรอบที่สองแล้ว
มันเกลียดเต็ง
เออ
เต็งเต็งเบิ้ลละมันเกลียดอีกดอกเต็งนั่น เหมือนไง
อันนี้เพิ่นขุดตรงนี้รอบที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย เออเนื่องจากหญ้ามันขึ้นเดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นแล้วขุดรอบนี้มันแห้งแล้ว
รอบสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
อ่ารอบรอบสุดท้ายเพราะว่ามัน
รอบแรกในความหมายคือให้ตะให้ ถอนวักยืนต้น
อ่า
คือถ้าถอนคือจบแต่วักในนะ ขาบุญ
นี่นะท่านเพิ่นขุดรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันมันมันเข้าสู่หน้าแล้งแล้วมันก็สีบอ
รอบสุดท้ายนะ
บ่ขึ้นแล้วบัดนี้
จบเลยโอกาสเกิดไม่มีแล้ว
เออดีมากเลย อันนี้เป็นแผนกทำความสะอาดส่วนวิศวะเราเป็นแผนกทำความสกปรก <laughs> เออ สังเกตดูบ้านเบิ้ลฝาผนังนี่เขียนกำแพงเต็มไปหมดเลย อ่ะอันนี้เพิ่นก็ ทำความสะอาดรอบๆบ้านนะ โอ้ถ้าเป็นไปได้เนาะตรงนี้นี่คนเอาดินมาถมสักสามคันเนาะ
เออแต่นั่นคนใต้กี่เสมอกับวักในเลย
สาม สามสี่คันนี่พอดีเลยนี่ เอาดินมาลงนี่ ตรงนี้ก็จะได้เอาเอารถเอาอะไรเข้ามาจอดได้นี่
เออ พอโดนมองในนะ
เข้าเข้ามากลับรถกลับยังได้อยู่นี่นี่
โอ้ปันเนื้อที่ โล่งเลยนะมองไหน
อ่าเดี๋ยว
พอห้องเด้อดี เราอยู่แล้วได้เราดีแล้ว
อืม
โอ้นั่นโตเลยสุสาไปเลย
อ่า
ดีเลยสิปันแบบ ที่โล่งเลยมอง
อ่าทุบว่างๆทุบเลย
โอ้ไปรอจน ถึงเวลา รอถึงเวลาจะถึงจะมีสิ่งปลูกสร้าง
อืม
ตัวเลยเวลา อีกน้อยๆตัวเลยน้อยๆมือราตัวเลย แค่น้อยๆก็มือละ
เออ นี่ทุกท่านเป็นแผนกทำความสะอาด โอ้ อีกไม่นานทุกท่าน เดี๋ยวเอิร์ธมีเงินให้เอิร์ธทำ เทเทปูน เออเทปูนโรงจอดรถ เนาะ เออ
โอ้งูบอกเจ้า งูมันบ่ไปเฮ็ดงานเนาะ โอ้
อ่ะอันนี้นะทุกท่าน โอ้ เอา
บ่ไปว่า
เพื่อนฝูงมาเยอะเหลือเกินบ้านหลังนี้
บ่ไปยิงกันบ่บ่สั่งเงินเลยเลย
โอ้นี่น่าจะเป็นรถตู้ที่น้องเอิร์ธ ขี่ไปกรุงเทพนะ ตรงนี้นะท่านที่จะ เทพื้นโรงจอดรถเนาะแต่ผมไม่ได้ทำนะท่าน เนื่องจากตอนแรกว่าจะทำนะแต่ว่ามาหลังเนี้ยผมมาอยู่ไม่ได้เนาะมันร้อนนะทุกท่าน มาอยู่ไม่ได้ก็เลยสร้างมาก็ให้ พี่ชายคนบ้าเห็ดแล้วก็ให้น้องเอิร์ธมาอยู่เลย ผมมานอนแค่ประมาณไม่เกินไม่เกินห้าครั้งหลังนี้มานอน ไม่เกินห้าครั้งนะ มานอนบ้านหลังนี้นะที่เหลือคือเขาอยู่หมดเลย หลังนี้สร้างไปเยอะนะใช้งบเยอะนะเกือบล้านเหมือนกันนะทุกท่านประมาณประมาณแปดถึงเก้าแสนนะทุกท่านหลังนี้ ก็ก็เยอะอยู่พอสมควร นะครับ มันก็ต้องดูแลแหละดูแล้วก็มีไม้ฝาไม้อะไรต่างๆก็แตกหักหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โน่นจากผู้ใดไปถึงมันนะฮะ อันนี้มันคือแตกนะ นะ ไม้ฟ้านะ ฮะนี่ เชิงชายนะ
โอ้ยมันก็เพียกโอ้
มันคือแตกออกแบบนั้น
พอรูปนะ เออมีมีเลยตาว่าละดู
โอ้
มีตำนตัวไหนนะมือก่อ มือก่อที่แหละตาแตก
แตกเลยนะเห็นบ่นะห้อยตองเตียงอยู่นะ
พอเพียตัวไหนโตที่ว่า
แตก
ไอ้กล้วยไม่มีปีแต่ว่ามี ไอ้ผลดิ
นี่ทุกท่านแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อไม้ฝามาเปลี่ยนกันยากอีก
นายจะปั้น วิศวะบ่
นี่มันต้องมีผู้ใดเอาไม้ไปตีมันยังมันแหละมันต้องแตกนี่
เออ พอไม่จะใกล้กันว่าเรียนก็ปุ๊บกัน
นี่แตกเลย
อะไรก็ไอ้เพียรกันนะที่กันกันกุ้งเพียรกันรู้แล้ว กันตัวเพียรก็ที่ละที่ละกังเด้อ
อืม
ยงวิศวะก็แล้วยง
แตกมัด
อะไรคิดเปิ้นก็ กันเทียมมาไป น็อตเป็นเรื่องเลยกับน้าจนหาวก็เปิ้นเลย บ่ไปเลย
อืม
ปกติแบบละนะ อะไรอะไรมองน็อตเลยมองไอ้ไปน็อตมันหาวเลย อะไรเลย
ลงทุนอีกสักไม่ไม่ถึงหมื่นเทฟุตบาทรอบบ้านจะได้ดินมันจะได้ไม่กระเด็นนี่ เอาไปให้นายน้อยบ่
ไม่เลยคือ
นี่เทฟุตบาทรอบบ้านนี่แจ้วเลยนี่ ลงทุนอีกไม่ไม่ถึงหมื่นซื้อ ปูนกับ ทรายแล้วก็หินมาเทเอา
เออเดี๋ยว
ไวเมตรก็เอาตัดเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอานี่
ไว้มี
เมื่อบ่บ่หอดหมื่นเฮ็ดเอาเองนะ
พอรูปนะ
สี่ห้าพันนี่ก็เฮ็ดได้แล้วนี่
เพราะอาชีพให้ก็มีเรื่องรวงแบบ
เออ
ตานนี่เลย พวกว่าที่พวกก็
เทฟุตบาทนี่ ดินก็ไม่ต้องทำอะไรมากขุดเอา นี่ เพราะว่าดินกระเด็นทุกท่านสังเกตดูดินฝนตกมาดินกระเด็นขึ้นมาข้างบน
โอ้บางกินกูบางกินกูโจ้สนายเด้บางกินกูเต้ร่องเด้นี่
ถ้าทำถ้าทำ อืม
กูเต้ร่องคือโมนั่น เสาะนะ
นี่ทำฟุตบาทมาถึงนี่รถนี่
เออกูกวาดตัวในอันซีอันซีปั้นสันจันไหนกันกูไม่โจ้ฟังนี่ อ้อมดงในสังคมแบบเจ้ อันซีกัดกัดกัด ยิงกว่าเจ้อ้อมดงก็เพราะสนายนะ
อืม
พอรู้ปนังก็กึดโจดงที่ราชบุรีก็ดอก ปั้นพุ่งเลยโหกูไป
เอา
โว้ไปให้ตรงมาไปเจ้มองยืนกับเรียเจ้สนู่นยืนสนู่นให้ของครัวที่เหรอ
โอ้ถูดีๆก็ออกเนี่ยมัน
อ๋ออันปั่นบ่ บ่อน้ำกระเด็นมาล่ะอันปั่นไปคล้ายแบบ
อืม ถูเลยนะวางหาอะไรมันถู
เออ ก็ไปเด้อไอ้ที่งูเชิญว่างูกู ทำโคซ่าจกบางทีงูเจ้าล่ะ แต่ว่างูนั้นเป๊ะเมียเป๊ะรู้อยู่เลย
เออ
งู
นะ
ทำโคซ่าในงูจาบัตรของไอ้ตะกี้งูอย่าลอกบัตรบอกเมื่อกี้
ให้มาดูนะท่าน อยากยงอยากใหญ่ก็กวาดเลยเด้อ
งูต้องเยอะงูเจ้า
คันมีอยากใหญ่ก็ เออ
ต้องงูอี
เอา
ไอ้เฟบอีกินกู ทูหัวไปโอ้ห้ามจกกับตีนนะวุ่น วิศวะตัวกันวิศวะนะวุ่นหรอก
วิศวะตัวการทำความสกปรก
ตัว
<laughs> เออ
หัวไปตัวตะกี้เลยหัวไป
อ่ะฝากไว้ที่นี้ทุกท่านดีครับ